สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมวันที่ 8 พฤศจิกายน 68 ครับผมวันนี้ก็อากาศ มืดครึ้มครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องเนาะครับทาง ชัยว่านครับผมครับ ในส่วนของ ทางอุบลบุรีรัมย์ทางอีสานใต้นี่ก็โดนพายุเต็มๆครับพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ ทางอุบลทางอีสานใต้ได้ครับผมครับ หลายจังหวัดครับพี่น้องเนาะครับเอาสู้ๆครับผมครับ อาจารย์บุรีรัมย์เพิ่นก็ เทิงเกี่ยวเขาเทิงอัน ย้ายรถขึ้นจาก หน้าครับผมเพราะว่าน้ำท่วมเพียงแอวนะครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปนี้นะครับผมแนวทางตัวเลขครับของอาจารย์ เซียนเขาใหญ่เช่นเคยครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเลข110หน่วยบนครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งไปน้ำกันกับอาจารย์ครับ งวดว่างหันเพิ่นกับไป ดับพิษโตนะครับผมครับเสียดายครับพี่น้องเนาะเพิ่นดับเก่าครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์เก่ามาเชียร์กับขอ ขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม ไปรับชมรับฟังที่เด็ดกับเพิ่นในคลิปนี้กันเลยครับ อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับก้าวมาเชียร์ครับ
ครับ
และ FC ที่ติดตาม
ครับผม
หลายงวดแล้วเนาะตัวเลขคำนวณไม่เข้าเลย
ก็ รู้สึกว่าจะไปเสียน้ำเหล็กดับแน่นะครับผมครับ
หลายอาจารย์ก็หนีหายไปแล้วคำนวณเลขไม่เข้า
<laughs> โอ้ งวดว่างหันก็ ผาดหลายอยู่ครับผม อัน
จริงๆงวดที่ผ่านมาเลข8ผมไม่ดับนะแต่มันมีคนดับถึง2คนผมก็เลยไม่จับเลข8ผมชอบเลข8นะงวดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
สูตรผมว่าแล้วสูตรปู่ศรีสะเกษจะผิดเด้อนึกอยู่
เพิ่นไปผ่านเลข8 ตลอดเลยครับผม
มาทั้ง โอ้มาทั้งทีก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยเว้ย
ครับ มาพ่วง
ใครเขาเคยเนาะ
แม่น ซุมื้อนี้ออก
งวดนี้
แปลกๆอยู่ครับ
ผมก็ว่าดับไม่อยู่อีกนะงวดนี้นะ
<laughs> ดับซี่ครับผม
ดับ4ไม่อยู่หรอกยังไงก็เอา4ไว้ก่อน
ครับ
สูตรปู่ศรีสะเกษ4ตัวแล้วก้าวมาเชียร์ทำแบบนี้เลย
ครับผม
เอา4มันมีอยู่แล้ว4ตัวเนาะ
ครับ
เราไปหาเลขดับแม่นๆมาเลยที่ดับ10หน่วยนะแล้วก็มาตัดเหลือเลขวิ่งให้ FC อ่ะ
แต่ว่าเลขสี่ตัวเนี่ยติดมาตลอดเลยครับผมเนาะ
ใช่ติดมาตลอดผมดูนะเอา
ติดตัวหนึ่ง ครับ
ไปทำเลขวิ่งได้เลย เนี่ยอย่างงวดนี้เอายืนตามปู่อารมณ์ดีนะผมไปข้างปู่อารมณ์ดีนะข้างบนนะ9กับ6ไม่มาแน่
9กับ6ไม่มา
ก็เหลือ 0กับ5แล้วใช่ไหม
เลข ครับผม
เหลือเป็นเลขวิ่งได้แล้วทีนี้ใครจะดับ0
ครับ สองตัว
ผมว่าผมดับศูนย์นะงวดนี้นะ
ต้อง
เจ้าดึงเลข5มาวิ่งได้เลยงวดเนี้ยหรือว่าเอาไปเข้าคู่กับเลขเด่นใครก็ได้
ครับ
อย่างงวดที่ผ่านมาสูตร4ตัวนี้มีเลข9นะ นำเชียร์ไปได้8มาเอามาประกบเถอะ
9034 โอ
จะไปไหนล่ะ
้ ครับ
ใช่ไหม8ชุด8 ชุดไปกลับเล่นบนอย่างเดียว
จริงๆแม่นเลขเพิ่นน่ะ จะเข้าถ้าว่าเข้าสองตัวเข้าตัวเดียวแล้วครับผมสี่ตัววิเศษ ครับลงไปเมื่อวานนี่
ใช่ใช่
ครับ
ถ้าเราเอามาสรุปเป็น4ตัวเนี่ยจากเลข10ตัวเรามาแค่4ตัวเนี่ยแล้วหาตัวดับออกมันจะเหลือเลขวิ่งให้เรา1ตัวหรือ2ตัว
ครับ
ทางเดินตัวเลขแคบลงมาไง
อืม แม่นอยู่อาจารย์
ผมก็สังเกตมองมาทุกงวดอะไรผมก็จ้องจ้องอยู่งวดที่ผ่านมาผมก็เห็นอยู่ว่างวดที่ผ่านมามันมี9เนาะผมก็ว่าบ้าผมดับ9มันจะอยู่ไม่อยู่เนาะผมว่าอยู่งวดที่104ดับ9ไม่อยู่อ่ะหลักสิบอ่ะ
โอ้ครับ เสียดาย
ตั้ง103งวดดับอยู่นะหลักสิบอ่ะพอ104งวดดับไม่อยู่เลยเลข9
สูตรเดินมาดีๆเนาะอาจารย์
ใช่ใช่
โอ้ฝนตกอีก
ก็เหมือนงวดนั่นแหละที่บอก ดับหลักหน่วยมากี่งวดนะ61งวดผมงวด62เข้าตูมเลย
<laughs> เอาสู่ต่อ
วันนี้สูตรผมก็มีนะดับเลข4อ่ะ
ครับผม
สูตรผมก็ดับเลข4มา26งวดแล้วนะแต่งวดนี้ผมไม่ดับ
ครับ
มันดับมาเยอะโพด
เอาไว้เด่นดีกว่า
เอาเลข เอาไว้เด่นเนาะ เอาเป็นว่าเอาเลขกำลังวันไปงวดที่แล้วเลขกำลังวันเข้า
เอามาเลยครับผมเลขกำลังวันที่อาจารย์
กำลังวันงวดที่ผ่านมาได้579นะ
ครับ
งวดนี้ได้347
347ครับผมงวดที่แล้วได้ 579
ครับผม ครับงวดนี้ได้347 4มาแน่นอนนะ
4ดับไม่อยู่นะครับผม
ดับไม่อยู่4มาแน่
ครับผม
มาหลักสิบด้วย4มาหลักสิบ
347 กำลังวัน
9 หลัก ครับครับกำลังวัน347ดึงปัก ดึง4อะลงมาวิ่งหลักสิบอะ
วิ่ง4หลักสิบครับผม
ครับผม หลักร้อยเป็นเลขคี่เข้ามาเชียร์เขียนเลย5ตัว
ร้อยขี้1 3 5 7 9
ครับ หลักสิบคู่เขียนเลย5ตัว
10คู่0 2 4 6 8
ครับ หลักหน่วยมี2 3 4 5 6
2 3 4 5 6ครับ
ก็เนี่ยหลักละ5ตัวนี้ก็เอาเลข6ออกนะมันก็จะเหลือแค่หลักละ4ตัว
ครับ
อยู่ที่ว่าหลักหน่วยเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ทีนี้
ตัวหลักร้อยเหลือห้าตัวเหมือนเดิมครับ
เหลือหลักร้อยตัวเด่นมี357
357ครับผม
ครับผม หลักสิบมันมี4จับ4ไปเลย5ชุด
ครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะบอกให้ชุดไหน2ชุดไปโค้งสุดท้าย
ได้ครับผม
มี 42 43 44 45 46จับเลยครับ
42 43 44 45 46ครับ
ครับ
สองตัวบน
3 ตัว3ตัว3ตัวสักชุดหนึ่ง2ชุด
ครับผม
มาแปลกๆหวยผมไม่เหมือนเขา3 4 5
เลขเรียงเลยครับผม3 4 5
ครับ อีกตัวหนึ่งก็7 4 5
7 4 5
ครับ แต้มรวม2ตัวบน9 6 5 7 0
9 6 5 7 0
ครับ โอเคนะ
ครับผม
เอาเลขล่างไปสัก3ตัว งวดที่ผ่านมา ใครดับ7ไม่รู้ผมเลยเอา7ออกเลยไม่ถูกกับเขาเลย
ครับ
<laughs> ตายเพราะเลข7งวดที่ผ่านมาเลข3ตัวผมมี7นะ
ครับ 7มันเป็นเลขไอ้ดับนั่นนะอาจารย์เลขไอ้บวกกันนะ
ดับจนหลงนี่
เลขล่างบวกกัน
ใช่สูตรนั้นก็ดับ7เนาะ
ครับผม
ใช่นั่นแหละผมก็เลยตัดออกเหมือนกัน
มันเอาไม่อยู่ ครับ
ตัดออกเหมือนกันก็เลยไปเหมือนกันเลย
ครับ
งวดที่ผ่านมาผมได้อะไรนะ357นี่แหละเลขล่าง357นี่แหละผมตัด7ออกมาเจ็บใจ
งวดนี้นะครับ
งวดนี้เลขล่างมี งวดนี้มี456
456ครับผม
ครับ2ตัวล่างรวมกันเป็นอะไรเป็น5แต้มเหรอ
ใช่ครับ
9มาเชียร์ดับ4
เหลือ6ตัวเดียว
ดึง6ลงมาวิ่งเลยครับ
ครับผม
บัวลมดีเอาไม่อยู่งวดนี้
<laughs> เอาอยู่แต่บนแล้วครับ
เอาอยู่แต่บน
ครับ
6นี่ข้างล่างต้องเอาไว้แน่นอน ดึง6ลงมาวิ่งชุด2ตัวมี16 36 96
16 36 96ครับ
ครับ ประมาณนี้แหละคิดว่าถูก
นี่แหละครับผม
ถ้ามา 16ก็ได้เฮละ
โอ้เฮียอีหลีครับ
ครับ
เอา
เดี๋ยวสรุป
ลองเบิ่ง ที่เด็ด
คลิปหน้าเอาเลขมีที่มาไหมคิดว่าน่าจะเข้านะวันนี้
เอาครับผมครับ
คลิปหน้าเอาเลขมีที่มาเนาะ
ครับผม
โค้งสุดท้ายเดี๋ยวค่อยไปวางหลักหน่วยให้เป็นชุดเดียวหรือ2ชุดแต่น่าจะเป็นชุดเดียวแหละ
ครับ
หลักหน่วยก็เอาจาก4ตัวพิเศษของปู่ศรีสะเกษนั่นแหละ ตัวนั้นแหละ5มาแน่นอนหลักหน่วยอ่ะ
ครับ สำหรับเลขหลักหน่วยบนเมื่อกี้อาจารย์ประกบ46นี่เอาอยู่บ่ครับ
ออก 4 5แล้วงวดนี้เนี่ย ก็เขียนไว้ก็ได้
เขียนไว้ก่อนเนาะ
FC ไม่ชอบก็ค่าออกเพราะว่า6หลักสิบหลักหน่วยมันเอาออกอยู่แล้วไง
ครับ เอาเขียนกันไว้ก่อนก็ได้ครับผม
ครับกันไว้ก่อนแต่ FC ก็เห็นอยู่แล้วตัวดับก็ถ้าแม่ตัดออกทิ้งก็เล่นเบาลง
ครับ
มันดับได้มันก็ต้องออกได้แบบงวดที่ผ่านมาเห็นไหม
แม่นอยู่ครับ
<laughs> เกิดมันดับไม่อยู่แล้วเป็นเรื่องอีก
<laughs> เอาลองเบิ่ง
สูตรผม ก็ดับมาปีกว่านะเลข6เนี่ย
นี่แหละ ครับ
ครับ
อากาศเป็นยังไงครับผมอาจารย์ ท่านผู้
ครึ้มฝนแล้วลืมเมื่อคืนนี่เมื่อเช้านี่ก็ยังลืมอยู่ตอนเนี้ย
โอ้เหมือนกันเลย ยังบ่
แต่มันไม่แรง
ไม่แรงเหมือนทางอุบลบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดทางนู้นครับ
ครับ ครับแต่อากาศเย็นเย็นอยู่
ครับ
เมื่อคืนเย็นกว่าเมื่อคืนวาน
นี่ครับผม เอากะ สู้ๆครับพี่น้อง FC คลิปนี้ก็มานำเสนอครับพี่น้องเนาะเลขอาจารย์ครับผมเขาใหญ่เช่นเคย
ครับ
ครับก็มาเชียร์กะสิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับอาจารย์เพิ่นเน้นไปที่เลขกำลังวันนะครับผมวันอาทิตย์มี347ครับพี่น้องว่าหัน ของเพิ่นกำลังวันเป็น579ครับพี่น้องเนาะครับ579เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ได้347นะครับพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นดึงลงมาคือ4ครับ4หลัก10หลักร้อยเป็นเลขคี่นะครับผม13579เน้น357หลักสิบเป็นเลขคู่02468ครับผม เน้นไปที่4ครับพี่น้องเนาะหลักหน่วย2 3 4 5 6ครับ เน้น5ครับพี่น้องเนาะ2ตัวบนก็จะมี42 43 44 45 46 46นี่กันไว้เด้อครับผมครับเพิ่น เชื่อมันในเลขดับของปัวล่มดี6บนอยู่ครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่าเอามากันไว้ก่อน46 3ตัวบนมี345ครับผม745ครับ ส่วนเลขแต้มนะครับพี่น้องแต้ม2ตัวบน96570ครับ เลขล่างครับพี่น้องเนาะเลขล่าง3ตัวมี456เน้นตัวเดียวก็คือ6ครับพี่น้องครับผมครับ4ติดดับแล้วก็5ติดดับด้วยครับผมครับแต้มร่วม เลขบวกกันนะครับพี่น้องเนาะ8 7 7 8บวกกันได้5ครับผมดับ5ล่าง อาจารย์ก็เลยเหลือ6ตัวเดียว16 36 96ครับผม เอา ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับผม16 พฤศจิกายน68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ